สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเที่ยวโว้ยไบเกอร์นะครับผม วันนี้ผมตั้งใจที่จะพาไปเล่นน้ำกันที่สระบุรีนะครับ แต่ขี่ไปถึงประมาณมวกเหล็กนะ มีความคิดที่ว่าอยากจะไปดูน้ำผุดปากช่อง ที่เขาล่ำลือกันว่ามันน้ำมันใสนะ ผมก็อยากจะรู้ว่าอ่ะช่วงที่ฝนมันตกหนักๆเนี่ย ที่นั่นน่ะ น้ำจะยังใสอยู่หรือเปล่า เป็นการเปลี่ยนแผนกลางทางนะครับผม ก็เลยได้ขี่เลยไปยันปากช่องเลยนะครับผม จากความตั้งใจที่จะเที่ยวแค่สระบุรีนะ ก่อนออกมานี่ผมก็แวะเติมน้ำมันเต็มถังแล้วนะครับผม แล้วก็พร้อม reset trip เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะมาสรุปค่าใช้จ่ายว่าค่าน้ำมันเท่าไหร่ ค่ากินค่าเที่ยวเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็วิ่งระยะทางไปเท่าไหร่นะครับผม
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I seek what you teach. I do believe I always should have.
วันนี้ผมก็เปลี่ยนแผนนะ ตอนแรกจะเที่ยวแค่แถวแถวสระบุรีเนี่ย ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วว่าผมจะไปดูน้ำผุดปากช่อง มันอยู่ประมาณจากตรงนี้นะเนี่ยตรงทางปูนพวกเหล็กเนี่ยครับ ประมาณห้าสิบกิโลนะ ไม่รู้ว่าน้ำจะใสหรือเปล่านะถ้าน้ำไม่ใสคงไม่ได้เล่นนะครับผมไม่รู้ว่าอาทิตย์ที่แล้วนะผมว่าผมจะมาอยู่ แต่เขาบอกว่าน้ำมันขุ่นฝนตกเยอะก็เลยไม่ได้มาแต่วันนี้เดี๋ยวเลยไปดูเขาหน่อย ดูว่าน้ำเขาใสจริงไหมแต่ที่เราดูมาน้ำเขาใสแหละแต่ผมไม่รู้ว่าช่วงนี้มันจะใสหรือเปล่าเพราะว่าฝนมันตกช่วงนี้ฝนตกบ่อยถ้ามันไม่ใสก็ไม่เป็นไรค่อยมาใหม่มาเล่นใหม่ตอนน้ำมันไม่ใสนะเขาบอกน้ำมีตลอดปีนะที่นี่เดี๋ยวพาไปดูก่อนครับว่าวันนี้จะได้เล่นไหม คนมีก้อนเมฆ เหมือนเมฆฝนอะ อากาศเย็นมากครับ อากาศตรงนี้ยังเย็นเลยครับ จะไปเล่นน้ำได้ไหมเนี่ย เอาตกข้างทางเลยครับ อากาศดีมากครับ ไปลุยลุยลุยอีก เจ็ดกิโลก็จะถึงแล้ว ไม่รู้ว่าช่วงนี้น้ำผุด เขาจะยังน้ำใสอยู่หรือเปล่านะ ในช่วงนี้ฝนตกบ่อยครับ ไปลุ้นกัน ว่าน้ำจะใสไหม
อ่ะผมก็มาถึงแล้วนะครับผมสรุปแล้วน้ำก็ใสนั่นแหละจะมีช่วงปลายน้ำที่มันเป็นน้ำป่าลงมามันจะขุ่นๆหน่อยนะครับผม เสียดายอย่างเดียวครับผมผมมาถึงแต่เก้าโมงนะแต่คนเยอะมากผมเลยไม่ได้เล่นนะครับผมที่นี่ก็เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะมาแก้ตัวใหม่ ค่อยมาเล่นในวันที่คนน้อยๆกว่านี้เลยกันครับผม
Need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
ไปครับผมออกจากน้ำผุดปากช่องนะครับคนเยอะมากครับผมขนาดผมมาถึงตอนเก้าโมงนะ คนยังเยอะนะครับตอนนี้ประมาณเก้าโมงห้าสิบแล้วครับผมเดี๋ยวออกไปหาข้าวกินแล้วเดี๋ยวไปที่อื่นกันต่อครับ
นะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมจะไป วัด หลวงพ่อทวดองค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับ มีขี่รถผ่านออกมาจากน้ำตกอ่ะไอออกมาจากน้ำผุด เห็นป้ายก็เลย ว่าจะไปหน่อยไม่ไกลนะประมาณสี่กิโล ถึงแล้ว อ่านี่เลย ครับ ก็หลายอย่าง ถึงแล้วครับ ขออนุญาตจอดริมๆเลยด้วยกันนะ อันนี้ครับนี่ก็คือสวนสัปปายะนะครับผมเป็นคาเฟ่ที่อยู่ติดกับ หลวงพ่อทวดนะนี่ข้างหลังผมคือ หลวงพ่อทวดครับ เป็นคาเฟ่ ติดติดนี้เลยติดกันเลย คือคาเฟ่เขาค่อนข้างใหญ่นะ แล้วก็มีที่ถ่ายรูปเยอะแยะเลยครับ นี่เลย ว่ามีสนามเด็กเล่นมีที่ให้เด็กเล่นด้วยนะ เนี่ยครับจะเป็น ที่เดินผ่านมาก็หลายมุมนะ มีที่ให้ถ่ายรูปเยอะมากนะครับ เป็นที่ที่ ใครชอบ ใครชอบถ่ายรูปนะมาได้ตรงนี้ก็ กาแฟ มีกิน นี่ครับพื้นที่เขาก็จะประมาณนี้ ที่ถ่ายรูป เยอะแล้วตอนนี้ คนเริ่มเยอะนะ หนึ่งที่ครับที่ น่าสนใจ สายถ่ายรูปนะ น่าลองมาครับ เดี๋ยวจะไปไหนต่อผมก็ยังไม่รู้นะเดี๋ยวขอ search หาที่ไปต่อ <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับ ไปครับไปกันต่อ ผมว่าจะไปน้ำตกมวกเหล็กนะ ห่างจาก ตรงเนี้ยสามสิบเก้ากิโลครับผมตอนนี้เริ่มร้อนแล้วรู้สึกอยากเล่นน้ำแล้วครับ ไปครับ เนี่ยนักท่องเที่ยวมากันเยอะเลยนะครับเนี่ย ที่สายมอไซค์ก็ หนึ่งกลุ่มใหญ่ๆครับเพิ่งออกกันไป อ้าว ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับผม มวกเหล็ก เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย ทางเดินเข้าเนี่ย ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะครับ ผมก็ไม่เคยมาเหมือนวันนี้นักท่องเที่ยวก็เยอะเหมือนกันนะครับ อ๋ออยู่นี่ขวามือ อ๋อสะพานนี้เป็นสะพานไฮไลท์นะครับ นี่สะพาน ปากช่องนครราชสีมา ฝั่งนู้นอ๋อฝั่งนี้เป็นสระบุรี ครับนี่น้ำตก นี่เลย พาไปดูสะพานหน่อย อ๋อฝั่งนู้นคือ ปากช่อง อ้าวแล้วมันไม่มีทางเข้าหรือไงวะ อ๋อน้ำก็ น่าเล่นอยู่นะครับไม่ไม่ค่อยขุ่นเท่าไหร่นะ โอ้ สะพาน นี่ตรงนี้เลย ที่สวยอยู่นะทุกคน ผมก็ไม่เคยมาเนี่ยนี่ครั้งแรกเลยนะครับ น่าจะได้เล่นน้ำแหละวันนี้ ข้ามมาฝั่ง ปากช่อง <laughs> อ๋อเหรอมันอยู่ตรงนี้เองเหรอเนี่ย ไอ้ น้ำตกสองจังหวัดใช่ไหม นี่ครับยินดีต้อนรับแล้วครับผมชาวปากช่องพอมาฝั่งนี้ปุ๊บก็จะเป็นปากช่องทันทีนะครับผม ฝั่งนู้นก็จะเป็น อำเภอมวกเหล็กสระบุรีนะ นี่ เป็นอย่างนี้ผ่าน ไปเดี๋ยว ไปดู ฝั่ง ฝั่งนี้ฝั่งปากช่อง อ่า ฝั่งลง นี่ครับ นี่ ดูแต่ไปดูทำเลเล่นแหมฝั่งนี้น่าเล่น ไปทุกคนไปดูหน้าผาก่อนนะ อุ้ย แล้ว นี่ เลย ครั้งแรกนะผมเพิ่งจะเคยมาเนี่ย น้ำเย็นครับโชคดี เข้ามาพี่พี่ก็บอกว่าโชคดีว่าเมื่อวานฝนไม่ตก น้ำก็เลย ไม่ค่อยขุ่นมากถ้าฝนตกนี่คงสีพัชชาสีน้ำตาลไปเลยครับ โอ้โหนี่เป็นแบบนี้เลย เที่ยวมาเยอะนะครับฝั่งนู้นนะ ฝั่งนู้นคือฝั่ง ฝั่งนครราชสีมานะฝั่งปากช่อง นี่ส่วนฝั่งนี้ฝั่งมวกเหล็กครับฝั่งนี้ฝั่งมวกเหล็ก สระบุรีครับผม สะพานอยู่ตรงนู้นนะสะพานเดินข้ามฝั่ง โอ้สะพานอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ครับบรรยากาศ เฮ้ย โอ้ยนี่ถ้านอนไป น้ำแรงนะ <laughs> น้ำค่อนข้างเยอะครับน้ำค่อนข้างแรงอยู่ สวยเลยครับนั่งแช่น้ำสบายๆคนค่อนข้างเยอะนะ แต่เขามานั่งส่วนมากเขามานั่งกินกันนะครับ ไปครับผมเดี๋ยวเราไปกันต่อครับอันนี้ออกจากน้ำตกมวกเหล็กนะครับเขามีห้องอาบน้ำให้แล้วนะ สถานที่ร่มรื่นมากครับต้นไม้ใหญ่เยอะแยะหมดเลย ไปเราไปกันต่อครับผม ว่าจะไปหาข้าวกินก่อนนะ เออแถวนี้เขาก็มีร้านขายข้าวนะเนี่ยข้างในเนี้ยคือที่นั่งกินข้าวเยอะเลยนะครับ ไปครับ นะครับเราจะไปเมือง ไปเลี่ยงเมืองนะ เลี่ยงเมืองสระบุรี ไปอ่า สามหลังนี่แหละครับ ไปนะครับ ครับผม อีกเจ็ดกิโลก็ถึงแล้วนะครับ น้ำตกสามหลั่น ดูสิมารอบนี้จะมีน้ำไหม ครับเลี้ยวซ้ายเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูวัด พระพุทธฉายก่อนดีกว่าครับ นะสามหลักต้องตรงไปนู่นเดี๋ยวผมเลี้ยวเข้าไปดูก่อน ขึ้นสามหลักไปดูวัดพระพุทธฉายก่อนครับ นี่ครับทางเดินขึ้นข้างบนนู้นนะ แต่ผมไม่เดินนะเดี๋ยวผม ขี่รถมันจะมีที่จอดรถอยู่ข้างบนอ่ะเอาขี่รถขึ้นไปได้ ถ้าขึ้นตรงนี้ก็คือเดินจากตรงนี้เลยขึ้นอ้อมเขาไปเรื่อยครับ นี่เดี๋ยวผมจะขี่รถขึ้นไปจอดข้างบนนะเดี๋ยวมันจะเดินแค่นิดเดียวครับ เนี่ยขึ้นทางเนี้ย น้องลิง หลบหน่อยเร็ว โหนี่เหมือนฝนตกเลยนะตรงนี้ถนนแฉะๆ ครับ โอ้ หลบไปจ้าน้องจ๋า เดี๋ยวเหยียบหาง เออทางก็ชันอยู่นะ อ้าวนี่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 จะไปไหนแล้วเนี่ย นี่จอดรถตรงนี้ ครับ ถึงแล้วที่จอดรถ อันนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับบนยอด นี่ครับ ที่เราเห็นจากถนนนะ นี่แหละ นี่ครับวิว นี่ครับ ได้เห็นวิวประมาณนี้นะครับ ฝั่งนู้นนี่เมฆฝนนะนั่น นี่เลยมีถนนที่เรามาเนี่ยครับเราขี่มาเนี่ยครับ วิวประมาณนี้ครับ นี่ดีนะที่ผมขี่รถขึ้นมา <laughs> ไม่งั้นป่านนี้ยังไม่ถึงนะ ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็ระวังกันด้วยนะ เลยครับ นี่เลย ไปกันต่อ เข้ามาแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่บอกว่ามีน้ำนะ เข้าไปดูกันนะครับ ตก สามหลัน เพราะว่ามีน้ำ ตอนนี้เราก็มาถึงทางเข้าน้ำตกสามหลั่นแล้วนะครับ นี่ บอกว่าสามร้อยเมตรนะจากตรงนี้ นี่ครับทางเดิน เหมือนเดินเข้าป่า เฮ้ยแต่ผมได้ยินเสียงน้ำตกนะตรงเนี้ยจากทางเข้าจากป้ายเมื่อกี้ เนี่ยครับเดินเดินเข้าป่าดีๆนี่แหละ สามร้อยเมตร เคยมาประมาณสองรอบ รอบนี้น่าจะเป็นรอบที่สาม ไม่เคยเจอน้ำเลยนะ รอบที่แล้วผมก็ มาหน้าฝนอยู่นะแต่ก็ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่มีน้ำอ่ะ แต่รอบนี้เจ้าหน้าที่บอกว่ามีน้ำแน่นอนกำลังสวยเลย เราเข้าไปดูกันครับทางเดินแบบนี้เลยนะ ตอนนี้สามโมงกว่าๆนะบ่ายสามโมงสี่สิบแล้วครับ ผมเพิ่งจะมาถึงนี่แหละ เละอีกแล้วครับ นี่เลย โอ้โหคราวที่แล้วเดินอย่างสบาย คราวนี้ เปียกครับบอกเลย ทางเดิน เละด้วย โอ้เละเลยทุกคนดูดิ โอ้โห รองเท้าเอามาอยู่นะแต่ ไม่คิดว่าทางเดินมันจะเละขนาดนี้ครับ ไป ลุย นานจะมีน้ำสักทีนะครับเราก็ต้องเข้าไปดูซะหน่อย โอ้ย ไปไปทางไหนวะเนี่ย ไปทางนี้ ครับ อืม มา นี่ตรงนี้ครับ เริ่มมีน้ำเป็นชั้นแล้ว ไปครับไปถึงแล้วครับจุดไฮไลท์ของน้ำตกสามหลั่น ไอ ไปครับทุกคน ออกจากน้ำตกสามลัน ฝนมามืดตึ๊บเลย จะรอดฝนไหมเนี่ย ตอนนี้สี่โมงสี่สิบห้าแล้วนะครับ กลับบ้านกันครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวสรุปค่าใช้จ่ายให้นะครับผม มาแล้วฝนมาแล้ว นี่เข้าข้างเต็นท์กัน เอาละครับเดี๋ยวผมรีบ ไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวฝนมันจะตกเนี่ยมืดหมดแล้วเนี่ยเต็มเลยบนหัว ลมแรงแล้วด้วย ไปครับ ทริปนครนายกก็เปียกขากลับนะ ทริปนี้เอาอีกแล้วกลับบ้านทีไรเปียกทุกที ดีนะมันหยุดให้เราแล้วตอนนี้ ไปครับ โอ้ยมันตกแล้วเพิ่งจะบอกว่าหยุดไปเมื่อกี้เอง ตกหนักเลยนะครับ ลมแรงด้วยผมเลย จอดหลบก่อนนะ นี่ครับลมแรงมากครับ ถ้าไม่มีลมผมก็ลุยแหละ แต่ลมแรงไม่ไหวครับรถก็ติด
ทริปนี้เราก็จะปิดคลิปกันที่ตรงนี้เลยนะครับผม มาสรุปค่าใช้จ่ายกันนะครับผม ค่าน้ำมัน สี่ร้อยสิบ บาทนะครับ ถังเดียวเลย ตั้งแต่เติม ตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะ ยันกลับเลยนะครับ ค่าข้าวรวมค่าเข้า อ่า อุทยานนะครับผม สองร้อย บาท อันนี้ตีเผื่อๆไปเลยนะ ทริปนี้เราวิ่งไปทั้งหมด สามร้อยแปดสิบแปดจุดแปด กิโลนะครับผม อัตราเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดเก้า นะ ก็ เจอกันใหม่ทริปหน้าครับผม สวัสดีครับ